สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับผม ร้าน PC Tractor อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับ วันนี้มารีวิวคูโบต้า 32 แรงครับผม คันนี้จดทะเบียนปี 62 สภาพพร้อมใช้งาน ตัวรถสีสันเดิมๆครับ ยางใช้กันยาวทั้ง 4 เส้นนะครับ ดอกยางยังเหลือเยอะ อันนี้เครื่องเดิมนะครับ รถไม่เคยตัดท่อนเกียร์ไม่เคยเปิดครับผม ช่วงล่างแห้งนะครับ อุปกรณ์ด้านหน้าแล้วก็ผานหลังเป็นผาน 5 นะครับ 5 ใบ 22 ครับผม คันนี้เลขไมล์อยู่ 1,081 ชั่วโมงครับ เครื่องแจ๋วๆเลยครับ รถสตาร์ทติดง่าย เครื่องไม่เขกไม่ไอ ไฮดรอลิกใช้งานปกติครับ สภาพพร้อมใช้นะครับ ท่านใดที่สนใจก็แวะเข้ามาชมได้นะครับ อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษเบอร์โทร 0816004753 0984422502 ร้านห่างตัวอำเภอเบญจลักษ์1 กิโล ห่างสามแยกหนองงูเหลือม 3 กิโล ห่างสี่แยกบ้านจาน 7 กิโลนะครับ ท่านใดมาไม่ถูกยังไงก็โทรมาติดต่อสอบถามได้ครับผม ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆ ตลอดปีตลอดไปไม่เจ็บไม่จนจากใจ PC Tractor ครับผม สวัสดีครับ